อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม พบกับพวกเราสองคนแม่ลูกและรายการพุทธปัญญาภิรมย์ที่เช้าวันนี้เรายังมีรางวัลจากธรรมชาติมาฝากให้พิจารณากันต่อนะคะ
เป็นสิ่งที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดีย อยากจะเน้นย้ำให้ทุกท่านได้พินิจเพื่อเข้าใจความจริงของชีวิตนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
เมื่อเราเข้าใจในหลักธรรมอย่างนี้แล้วก็ฝึกด้วยสติ เรียกว่าสติปัฏฐาน เราเรียนกรรมฐานยอมจำได้ไหม บริหารอริยาบถแปด อะไรบ้าง ยืน เดิน นั่ง เอาช่วยกัน นอน กิน อะไร ดื่ม พูด คิด เนี่ย สิ่งเหล่านี้เราฝึกปฏิบัติและเรียนรู้จนเคยชิน จนรับการปฏิบัติมาเป็นสมบัติของเราได้ งั้นเวลาที่เกิดโรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ย กำหนด ให้เรายืนตรงนี้เราอึดอัดไหม ไม่อึดอัดเพราะเราฝึกวิชายืนอยู่แล้ว ยืนหนอย่างหนอ เหยียบหนอฝึกมาแล้ว นะเดินยังไง เดินไปไหน นั่งนั่งระยะถี่ห่างแค่ไหนเวลานั่งกรรมฐานเนี่ยเราฝึกแล้วเนี่ย นั่ง นอนเราก็ฝึกวิธีนอนด้วยสติ กิน อ่าก็กินอย่างมีสติ เวลาปฏิบัติธรรมนี่ก็ไม่ใช่กินรวมกันนะนั่ง นะโยมท่านใดที่ไปอินเดียมาแล้วก็จะเห็นนะมาจัดที่ให้นั่งทานห่างกันเท่าไหร่ยังไม่มีโควิดมา จะฝึกทำทานข้าวในบาตรยังไงที่พุทธคยา นะ อย่างประเทศเราก็ ฝึก วิชากรรมฐานกินดื่มพูดคิด เราฝึกมาแล้ว เมื่อเรามาเจอภาวะวิกฤต ของโรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียนอย่างนี้เราก็มีสติ เมื่อบ้านเมืองประกาศอย่างไรให้เราปฏิบัติอย่างไร เราก็ยินดีในการที่จะทำตามเพราะอะไรเพราะเราทำมามาแล้ว พร้อมแล้ว งั้นการปฏิบัติตนอย่างนี้แหละโยมเราจึงได้รับรางวัลชีวิต ที่โรค ภัยไข้เจ็บมีโควิดเป็นต้นเป็นประธานมาเบียดเบียนเราไม่ได้ นั้นอาตมาจึงขอปรารภ ให้เห็นถึงความดีงาม ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ไทย แล้วเกิดมา พบพระพุทธศาสนา แล้ว นำพระพุทธศาสนามาปฏิบัติ ให้เป็น ข้อวัด ที่งดงาม แก่การที่จะอยู่กับสังคม ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโยมเปลี่ยนแปลงด้วยความไม่เที่ยงทุกอย่างไม่เที่ยงยกเว้นเวลาสิบสองโมง อันนี้เที่ยง <laughs> องค์สมเด็จพระชินสีห์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาของพวกเราเนี่ย นะอาตมาอยู่กับท่านมาในสี่สิบกว่าปีโยม ไม่เคยไปจำพรรษาที่ไหน อยู่ที่อินเดีย ปีนี้จำพรรษาที่ประเทศไทย จำพรรษาที่ประเทศไทยที่แรกก็คิดว่าไม่ได้จำก็จะกลับอินเดีย ยังฝันถึงต้นโพทุกวันนี่โยม กลางคืนนะฝันต้นต้นโพฝันถึง พระ พุทธไสยญาติจำจำได้ไหม ที่กุสินารานะยังฝันถึงอยู่เลย หลายคืนที่ฝันอย่างนี้ คิดว่าไม่นานก็คงได้กลับ พอนานๆไม่ได้กลับปั๊บไม่ได้ฝันกลางคืนอย่างเดียวกลางวันก็ฝัน <laughs> จะฝัน ว่าได้กลับอินเดียเพราะอะไรเพราะห่วง ตัดห่วงยังไม่ได้ แต่ด้วยภาวะของบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ เราจึงพลิกกลับมา โดยนำคณะสงฆ์ไปกราบ เจ้าพระคุณ หลวงพ่อสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าวาดวัดยานนาวากรรมการมหาเถรสมาคมประธานดูแลกำกับสำนักงานพระธรรมทูตไปต่างประเทศหลวงพ่อสมเด็จท่านก็ให้โอวาทว่า เป็นความโชคดีของพวกท่าน และเป็นความโชคดีของโยมชาวไทย นะ ของพวกท่านก็หมายความพวกอาตมาเนี่ย จะได้จำพรรษาอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง จะได้ทำคุณูปการทำประโยชน์เพราะท่านทั้งหลายเหล่านี้ ในระดับเจ้าวาดในระดับพระผู้ใหญ่นั่งอยู่เนี่ย สร้างสรรค์แผ่นดินพุทธภูมิ สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนานิพพาน โดยมีวัดเป็นออฟฟิศ นะ ที่เราสร้างวัดในอินเดียไม่ใช่สร้างวัดให้พระอยู่นะโยมนะสร้างวัดให้เป็นออฟฟิศให้พระทำงานเผยแผ่ ที่อินเดียนะ หลวงพ่อก็ ให้โอวาทว่า ให้ทำคุณูปการทำประโยชน์ ก็เลยทำให้พระสงฆ์ทั้งหลาย ได้รวมกลุ่มกัน รวมสติปัญญารวมสมองกันเรามาจำพรรษาที่วัดสุวรรณภูมิ ในที่สร้างพระมหาเจดีย์ มีคำปลอบขวัญขวัญให้ตนเอง ให้พวกว่า เมื่อเราไปกราบ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปกราบพระมหาเจดีย์ พุทธคยา ที่ประเทศอินเดียไม่ได้ เราก็ไปกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระมหาเจดีย์พุทธคยา ที่ วัดสุวรรณภูมิก็ได้ ทำไมจึงต้องสร้างเจดีย์ พุทธคยา สร้างวัดไว้ที่ สุวรรณภูมิ โยมอาจจะ ตอบคำถามไม่ได้เพราะ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จริง แต่ถ้าใครไปอินเดีย แล้วก็ อยากจะกลับไป ปฏิบัติธรรมที่อินเดียไปไม่ได้ คนเหล่านี้ก็จะรู้รู้ทันทีว่าวัดสุวรรณภูมิเกิดขึ้นมาเพราะอะไร เป็นการปลอบขวัญโยมที่ ไปจำพรรษาปฏิบัติธรรมที่อินเดียคนละห้าวันหกวันสิบวัน ออกพรรษาก็เตรียมตัวไปจาริกแสวงบุญ ไปสาธยายพระไตรปิฎก แต่ตอนนี้พอเห็นเจดีย์พุทธคยา ที่สุวรรณภูมิขึ้นมาค่อยร้องว่า อ๋อ เป็นเช่นนี้เอง งั้นพวกโยมทั้งหลายก็จะเห็นว่า เราทำไมจึงสร้างพระมหาเจดีย์ขึ้น ที่นี่ คำตอบก็คือ เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นวัตถุมงคล ให้กับประเทศเรา เพราะ พระมหาเจดีย์พุทธคยาที่ อินเดียเนี่ยเป็นวัตถุมงคลให้กับโลกชาวโลก เราก็ถอดแบบไม่ใช่จำลองนะ ถอดแบบพระมหาเจดีย์จาก พุทธคยาอินเดีย มาตั้งไว้บนผืนแผ่นดินที่ประเทศเรา นะเป็นสมบัติของโยมทั้งหลายที่อยู่ในแผ่นดินพระพุทธศาสนา เป็นเครื่อง รักษาศรัทธา ของญาติโยม แล้วทำไมจึงสร้างเจดีย์ขึ้นมา ก็ตอบสั้นๆแล้วขอให้โยมนำไปช่วยกันตอบ ก็คือการสร้างเจดีย์เนี่ยหนึ่ง อุเทสิกะเจดีย์สิ่งที่เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า เป็นสัญลักษณ์ เห็นแล้วแทนได้ ระลึกได้ก็คือพระพุทธรูป พระพุทธรูปเนี่ยเป็น องค์แทนของพระบรมศาสดาที่เป็นเชิงสัญลักษณ์ ไปเห็นที่ไหนก็ รูปร่างหน้าตาท่านเป็นอย่างนี้ไปดัดแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะเพราะเป็นอุเทสิกะเจดีย์ สอง ธาตุเจดีย์ พระธาตุ พระบรมสารีริกธาตุพระธาตุก็คือองค์แทนของพระพุทธเจ้า นะที่ยกขึ้นมาว่าแทนได้ สามธรรมเจดีย์ คือคำสอน คำสอนของพระเจ้าคือธรรมะ คำสอนต่างๆที่ เราเองเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของพระศาสนาเป็นเจ้าของพระธรรม คำสั่งสอนของพระเจ้าตั้งแต่วันที่เราเกิดมายังไม่ลืมตาที่คุณแม่คุณพ่อ ยกเราให้เป็นสมบัติของใคร ของแผ่นดิน แล้วก็เป็นสมบัติของพระพุทธ ศาสนา นั่นแหละ คำสั่งสอนของพระเจ้าเนี่ย นะเป็นคำสั่งสอนของศาสดา ที่ คุ้มครองรักษาเรามาตลอดถ้าเผื่อ เราเกิดมาไม่มีคำสั่งสอนของพระเจ้าคุ้มครองเรา เกิดมาได้สามเดือนเขาอาจจะใส่ถุงพลาสติกไปทิ้งแล้ว เนี่ยโยมไม่ธรรมดานะ นี่เพราะความคุ้มครอง ของคำสอนในทางศาสนา สี่ บริโภคเจดีย์ บริโภคเจดีย์คือสถานที่พระพุทธเจ้าทรงใช้สอย เป็นเจดีย์ที่เป็นสัญลักษณ์ของการ เห็น เมื่อกี้นี้ที่พุทธรูปเนี่ยเป็นการที่แทนได้นี่เห็นใครไปสถานที่ทั้งสี่แห่งที่พระพุทธองค์ ทรงประทานไว้ให้ คือสถานที่ประสูติที่ ลุมพิวัน ในประเทศเนปาลปัจจุบันนะ สองตรัสรู้ที่ พุทธคยาประเทศอินเดีย นะสาม แสดงปฐมเทศนาธรรมจักรที่ พาราณสี สี่ปรินิพพานที่ กุสินารา สี่อย่างสี่แห่งนี้แหละ เป็นสถานที่ให้เห็น องค์สมเด็จพระบรมศาสดาได้ ด้วยศรัทธา ที่มั่นคงของเรา นั้นคนทั้งหลายผู้นับถือพุทธศาสนา จึงมีความใฝ่ฝัน จิตมีความใฝ่ฝันมีความระลึกถึง มีความรักมีความเทิดทูน ในองค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นิพพานไปแล้ว ยังเหลือสังเวชสถานทั้งสี่แห่ง ไว้ อยู่ในเมืองต่างๆที่กล่าวเมื่อกี้นี้ ผู้ใดได้ไปสักการะ แม้หนึ่งครั้งในชีวิตเนี่ย นะก็ถือว่า เป็นการปิดกั้นทางอบาย เปิดประตูสวรรค์ได้ อันนี้ไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อนะ แต่ให้ไปปฏิบัติดู สถานที่ทั้งสี่แห่งเนี่ย สถานที่ประสูติที่ลุมพินีวัน ที่ตรัสรู้ ที่พุทธคยาแสดงปฐมเทศนาที่พาราณสีปรินิพพานที่กุสินารา ทั้งสี่แห่งเนี่ย ญาติโยมทั้งหลาย ยังมีพลัง ที่เต็มเปี่ยมด้วยพระพุทธานุภาพ ละอองไอ แห่งลมหายใจของพระอรหันต์ ยังคงอยู่ งั้นจึงมีญาติโยมทั้งหลายเดินทางไปสถานที่ทั้งสี่แห่งนี้ นอกจากไปกราบไหว้แล้ว ยังตั้ง หน้าตั้งตาไปหายใจ ไปหายใจ ไปเอาสมบัติ อ่าอย่างนั้นเวลาที่เราเดินทางไปที่พุทธภูมิเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นงานหลักเลยนะโยมนะก็คือ ภาวนา ต้องไปภาวนา ด้วยจิต ไปสวดมนต์ด้วยวาจา ไปนั่ง ในสถานที่ พระพุทธเจ้าเราเคยนั่ง แสดงธรรม ในสถานที่ พระอรหันต์ทั้งหลาย มานั่งกราบพระพุทธเจ้าฟังธรรม เราก็มีความปรารถนาเช่นนั้นหลายท่าน นะที่อยู่ที่นี่คิดว่า ไปอินเดียมาแล้ว แต่หลายท่าน ถ้ายังไม่เคยไปก็คิดเสียว่าจะไป ก็จะกลายเป็นไฮโซทันที งั้นบุคคลที่ไปสักการะกราบไหว้แล้วเนี่ย ทำไมถึงว่ามีพลัง มีพลังในการจะเติม ความดีงาม และมีพลังในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติ ยกระดับปรับเกรดของตัวเองขึ้น นะ ปรับให้สูง สูงแค่ไหน สูงจนพ้นปากหม้อนรก ให้สูงไว้ แต่ให้ต่ำ งั้นเวลาที่เราไป ไหว้พระ สวดมนต์สถานที่ทั้งสี่แห่งมากลับมาเนี่ย บุคคลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ โดยส่วนหลักก็ เป็นบุคคลสำคัญของครอบครัว ของหน่วยราชการของบ้านเมือง มีกำลังในการทำงานที่ งดงามยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น อย่างปาฏิหาริย์เดียว ดังนั้น ก่อนที่โควิดจะมาเนี่ย หน่วยงาน ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งของส่วนราชการ ที่ผู้บริหารระดับสูง เห็นชอบเห็นควรเช่นนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ย นะก็ ให้ความเห็นชอบเห็นควร กับการเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียอนุมัติเห็นชอบมอบผ้าไตร ให้มีการไปบวช เนี่ย สูงสุดก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงประทานผ้าไตรจีวรให้หลายๆคณะ นะเพื่อนำไป บวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่ออะไร เพื่อจะได้ร่วมกัน บำเพ็ญมหากุศล เป็นพลังของการนำ สถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประชาชน ทุกหมู่เหล่า ข้ามพ้นจากวิกฤต ความทุกข์ยากทั้งหลายนานาประการ นี่ก็ ขอ แสดงความชื่นชมยินดีกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้มานั่ง ชุมนุมประชุมกันในวันนี้ โดยที่จะกล่าว สุดท้ายว่า เมื่อมีสังเวชสถานทั้งสี่แห่งว่าเป็นมิ่งเป็นมหามงคลเป็นสุดเลิศของความเป็นมงคล ที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้ สาวกทั้งหลายกุลบุตรทั้งหลาย เดินทางจาริกไปกราบสักการะแสวงบุญแม้ครั้งหนึ่งในชีวิต เมื่อความตั้งใจเป็นอย่างนี้หลายท่านไม่เคยไป คณะพระธรรมทูตไทย ภายใต้การกำกับ ดูแลของมหาเถรสมาคม ภายใต้การดูแลของเจ้าพระคุณสมเด็จ ผู้ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ก็ รวม กับญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางไปกราบไหว้พระสร้างเจดีย์ขึ้น ที่สุวรรณภูมิใกล้กับสนามบิน แล้วถ้าบุญวาสนากำลังมี มากขึ้น ก็จะขยายให้ สังเวชสถานทั้งสี่แห่งเนี่ย เป็นพุทธภูมิ ในสุวรรณภูมิ นำพุทธภูมิมาเป็นของขวัญเป็นรางวัล ให้กับแผ่นดินสุวรรณภูมิ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับญาติโยมทั้งหลาย ที่อยู่ในบ้านพุทธเมืองไทยเรา โยมที่ยังไม่เคยไปก็จะได้ไปเห็นก่อน พาลูกเต้าเหล่ากอไป เป็นภาพที่น่าชื่นใจตรงไหนรู้ไหมโยม คุณยาย ลูกเนี่ยพาแม่คือยาย แล้วจูง หลานคุณยายคือลูกตัวเองเนี่ยไปไหว้พระ ซึ่งมองเห็นแล้วตรงเพะ ตรงไงโยม ตรงกับการจัดวัยของพระพุทธศาสนาเราในวันวิสาขบูชา วัยประสูติเด็กน้อยๆวัยตรัสรู้ วัยกำลังทำงาน วัยปรินิพพานคือใครยกมือขึ้น <laughs> เยอะเลย <laughs> เยอะเลย <laughs> วัยวัตถุมงคลของประเทศ <laughs> วัยคุณยายคุณย่าเนี่ย ไปไหว้พระเจดีย์โยม เด็กตัวน้อยๆนะ จูงไปแล้วก็คุณยาย นั่งวีลแชร์ไป นะเข็นรอบพระเจดีย์ เนี่ยอันนี้ที่สร้างไว้ตรงนี้ก็เพื่อการอย่างนี้ท่านผู้ยังไม่เคยไปส่วนผู้ที่ไปมาแล้ว ก็จะได้มีโอกาสไปชาร์จ ชาร์จแบตแห่งการบรรลุธรรม นะจะได้มีกำลังในการ ประพฤติปฏิบัติ เพื่อ ความสุขสงบ นะของลมหายใจเราขณะที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ เพื่อความเจริญงอกงามของบ้านเมืองของพวกเรา
ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้มีคุณผู้ชมขอคำชี้แนะมาว่าเราจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมร้ายๆอย่างไรไม่ให้ใจหม่นหมอง อืมน่าสนใจดีนะคะเราไปรับฟังกันเลยค่ะ
ในบรรยากาศสถานการณ์ปัจจุบัน หรือสิ่งแวดล้อมที่เราต้องเผชิญอยู่ การดำเนินชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนา ท่านสอนว่า พึงใช้ธรรมะอัตตสัมมาปณิธิ อัตตสัมมาปณิธิหมายความว่า ตั้งตนไว้ชอบประกอบตนไว้ดี ตั้งตนไว้ชอบในที่นี้ ไม่ใช่เราทำงาน มีเงินมีทองมีบ้านหลังโต มีรถคันงามมีเงินเป็นล้านหรือมีกับข้าวเต็มโต๊ะ แต่ตั้งตนไว้ชอบหมายความว่า หนึ่ง ตั้งอยู่ในศีล สอง ตั้งอยู่ในธรรม ถ้าเราตั้งตนไว้ในศีลในธรรม เราก็สามารถทำแต่สิ่งที่งดงาม เพราะศีลธรรมแปลว่าความงดงาม ศีลธรรมแปลว่าความเยือกเย็น ศีลธรรมแปลว่าประโยชน์สุข ประการนี้ ยามใดก็ตามที่เราต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อม ทั้งพายุที่เกิดขึ้นจากคำพูด ทั้งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากบรรยากาศของสังคม รวมถึงบริบทของคนที่เห็นแก่ตัว นับเป็นมลภาวะของชีวิต แต่หากเราประกอบตนไว้ดี หมายความว่าพึงระวังวจีกรรม เพราะคำพูดเนี่ยสามารถทำให้คนเสียหน้า สามารถทำให้คนเสียใจ และสามารถทำให้คนเสียความรู้สึก หากเราระวังวจีกรรม เราก็สามารถน้อมนำธรรมะไปดำเนินชีวิตได้ เราสามารถควบคุมวาจาของเราให้งดงาม เราสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ภาษาพระท่านสอนกันว่า พึงมีน้ำใจกับแม้กระทั่งคนที่ไร้น้ำใจ พึงพูดดีแม้กับคนที่พูดกับเราหยาบคาย พึงที่จะคิดดีแม้กับคนที่คิดกับเราร้ายที่สุด คิดพูดทำพึงระวังให้ดี เพราะวจีกรรมเป็นสิ่งที่คนไทยทำง่ายที่สุด และเราก็ทำจนคุ้นชิน จนเราคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ธรรมดาใครเขาก็ทำกัน แต่มลภาวะที่ออกจากวจีกรรมทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นไม่น่าอยู่ จึงขอเป็นกำลังใจให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย วางใจให้ถูกที่ เราอยู่ที่ใดสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไร พึงตั้งตนไว้ชอบประกอบตนไว้ดี ตั้งตนไว้ชอบคือตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในธรรม ประกอบตนไว้ดีหมายความว่าระวังวาจาคือวจีกรรม ถึงบ้างพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะถูกผิดในมนุษย์เพราะพูดจา เราไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมได้ แต่เราสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ร้ายๆได้ ด้วยการตั้งตนไว้ชอบประกอบตนไว้ดี ขอเจริญพร
รายการของเรายังมีให้ติดตามย้อนหลังได้ผ่านเว็บไซต์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเคยนะคะ
และสามารถติดตามไลฟ์สดกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นทางเพจ Facebook cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลา ขอทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ